ลี่จะทำอะไรอีกเลยจ๊ะ
วันนี้ก็จะลวกหมี่นะจ้า
แจเออเพิ่นจะต้มมาม่าเลยพี่น้องวันนี้
ลวกหมี่กันนะ
คืออยากกิน
น้ำซุปต้มเมื่อคืนนี่แหละนี่
อ
กับหมูกืระทะ
มน้ำซุปอัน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 เอียงก็ล่ะหมูกระทะเฮาเนาะ
หมู หมูกระทะ เอามาเห็ดก็ได้
เออ ไอ้ไอ้ข้อกินน้ำบ่เฮ็ดสองซ่องรถอ่ะนะเออ
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่หิวจนน่ะก็หิวเพิ่น
เออ อันนี้จัมโบ้เนี่ยเนี่ยนั่นนั่นเจ้าเห็นน่ะ
ฮะ
บักได้บักหลายเลยได้ซ่องนี่นะ
หลายเลย
เออจัมโบ้
โอ้
ควรนะ
เอา
อ่า
เอาเทลงไป
ลิลลี่สิทธิ์ครูออสเนี่ยมันธรรมดาเลยพี่น้อง
กินทุกอย่างหมดเลย
อืมคนกินแซ่บโอ้อันนี้ก็กำลังละลายเนาะ
อืม
ของหมูกระทะเอ้าเฮ็ดกินว่าเสียดายเนาะลิลเนาะเฮ็ดแซ่บแต่ดอกเพิ่นนะแต่ตอนนี้นั่งฟิงแดดพี่น้อง
ปาดหอมห่วยๆ
หือ
เอ้ย
แต่มันก็ออกอีกไข่นะ
บ่ออกดอก
พูดอะ
เออ ไม่ได้ใส่กางเกงหนอกข้างในเลยนะ
เออ
ไปหอม
ระมัดระวัง
สุดยอดครับ เต็มหม้ออาเนี้ย
อืมเผ็ดคือหยังนี่กินโลด
เออ
ก็สิใส่
แต่เฮ็ดกินได้พ่อ
ใส่หมูลงไป
เออ
ใส่ลงไปโลด
เออ
มีแต่น้ำซุปมันล่ะนะ
ต้องมาเหลือเมื่อคืน
ใส่ลูกเลย
ใส่ไปโลดนั่นอืม
เอาหมูแล้ว
อืมกินตอนเช้านะกินกับข้าวก็ได้
กินร้อนๆเนาะสดร้อนๆคือตาแซ่บครับ
ตรงนี้หมอเนาะ
มักอะไรหนึ่งกินนำหน่อยเด้อ
เออมันมาก่อนแล้วเนาะ
แล้วเรากิน
ผักใส่บาดนี้
บ่ให้มันสุกก่อนให้มัน
อืมเอาเอ้ย
เอาไปกินข้าวกับหยัง
ทำอะไรน่ะ
ข้าวกับกะปิ
เออ
เดี๋ยวคนยังกินข้าวกับกะปิวันนี้พี่น้องเลย
เออ
เอามันกินได้เบิดแหละคนเฮาอะ
กะแปะกะปินัว
เออมันแซ่บ
มันยังมันจะกินบ่ได้ในโลก
มันเป็นกะปิเป็นนะสวัสดีนะครับพี่น้องครับ
ในโลกมันยังกินได้เบิดเขาจะอยาก
หน้าแตกบ่ค่อยกล้าสู้หน้าพี่น้องบ่ได้ปากก็แตกหน้าก็แตกพี่น้องเลย
อืม
มาพุ่นว่าข้อเห็นหยังพี่น้องนี่นี่บังดู
ต้มมาม่าอาหารญี่ปุ่น
อืม
มึงในหม้อด้วยล่ะเป็นตาแซ่บบ่
เฮ้ยสุดยอด
เอ้ย
มันพาไปหากิน
เผ็ดด้วย
FC ขอมาไว้ให้ให้บรรยากาศตรงหน้า FC อยากเยอรมัน
อืม
พี่อยู่เยอรมัน พี่คิดถึงบ้านมันมา
เอา
โอเคค่ะเนาะ
เดี๋ยวพาไป
อือ
มันจะมาคืออาหารหมูใช่ไหมมัน
โอ้ ของแสบเลยนี่แต่เรียกว่าอะไรวะ อ่า หมูกระทะมาม่าป่ะครับมันเนี่ย
ครับเฮ็ดอะไรครับ
เออเออเราต้องใช้หมูกระทะก็ได้ หมูปะกะวางสีรามเนาะ
ปรุงใส่
เออเอาพี่น้องจัดไปครับบ่าวคอลิลลี่
อยากให้พี่นางน้ำกินน้ำกัน
อืมเอาเอาพี่น้องเอา
สวัสดีเด้อจ้า
ครับ
มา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 
กินหมูกระทะตะเศร้าเลย
อันอัน ละ
ดีครับ
น้ำจิ้มหมูกระทะเฮาเบิดละบ่
อืม
หมดแล้ว
มันต้องเอินหมูกระทะเด้อหมูกะกะเนี่ยอันนี้
หมูกะกะ
หมูกะกะ
เออ
สวบงับงับดิ
สวมมั้งไหมเดี๋ยวขออนุญาตเบียดซ่อนเดี๋ยวซ่อน
อืมพี่น้อง
มันเบียดนะพี่น้อง
กินร้อนๆ
นี่อันไอ้ที่มักซ่อนแบบนี้มันสวยเฮ็ดง่ายไหม
กินกิน เฮ้อมีหยังก็กินพี่น้อง
ครับ
หรือก็บ่มีกินเนาะ
อย่าว่าลงทุนเท่าไหร่นี่เจ้าเบิ่งคือยังไงเนี่ย
เนาะ
เนาะทำเนาะเออเพียงก็ตำบักหุ่งอยู่เด้นี่
ร้อนๆยามมื้อเช้า
แซ่บบ่บัดนี้นัวอีก
กินอะไรพากันกิน ไอ้สดสนามน่ะ
กินน้ำร้อนครับ
อืมพี่น้องไก่ถามมาลูกข่อยไปใส่ตอบแม่ข้อ
เอาไปฝากไว้น้ำครูบาอยู่วัด
เอาไปฝากไว้น้ำที่โรงเรียน
ไปโรงเรียนครับมื้อนี้
อืม
ครูเพิ่นมาเราไปอันนั้นตัวเราไปกรุงเทพอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
อืมเมื่อแสบไปหน่อยกินข้าวยังไงลี่ๆยังจะได้ตัวไว้ไว้เจ้า
เออจะได้ตัวไว
เออ แต่ว่ากินหอนๆเนี่ยมันซองที่ดีเนาะ
อืม
แม่ละแม่ได้มาเพราะนั้นท้องมีแห้งนะครับเนาะ
เมื่อไรมื่อหนาเห็ดเมนูต้มข้าวโจ๊กกันเนาะ
อีเลียนแล้ว
อืม
ตอนเช้าเอายินบ่
เออ
เห็ดโจ๊กกิน
มีแห้งเด้อพี่น้องมันเฮ็ดให้ร่างกายมันอุ่นขึ้น
เดี๋ยวเขาสิซื้อคิงซื้อหยังมาเมียน
หมูสับเนาะ
ส่วนน้ำครับ
อืม ต้มข้าวโจ๊ก
อื
ใส่คิงเนาะ
ม
หอม แล้วก็ทับไข่ใส่บัดนี้
อ๋อ
อืม
ภาพกันนั้นใส่แดดมันก็งามอีกเด้
แซ่บ เพราะว่ามันยังหูบ่อากาศมันเย็น
อืม
ถ้าต้องกินแบบมันร้อนแบบนี้ คือมีแต่หมดบ่ท่านเจะคุณทั้งหลาย
หมดมานะมัน อันหมูบ่
เอิญท่านจะคุณนะพี่น้องก็จะท่านจะคุณ
อืม ท่านเจ้าคุณความหมายกับอันผมผู้เฒ่าคนอื่นกันคนเป็นเจ้าเป็นนายสมัยได้กี่เนาะ
ครับ
ท่านเจ้าคุณ แต่เขาเบิ่งนางเรียงในท่านเจ้าคุณนี่เมียหลายเด้ <laughs> ส่วนมาก
นางที่คอยมักที่สุดคือนางนางทาส
เออเพิ่นก็เป็นท่านเจ้าคุณด้วยกันเนาะ
อืม
เมียมันหลาย ต่อไปบ่เพชรกะต้องมองกันสิหาให้หลายคนก็เป็นท่านเจ้าคุณด้วยกัน
อือฮึ
สมัยนี้ยาก
ไม่มีปัญญาเลี้ยงเนาะ
ถ้าผู้ชายบ่เก่งผู้หญิงเขาบ่เอา
แม่นอยู่
บอกไว้เลย
ก็หมายเก่งนี่คือว่าปิ่นต้นไม้เก่งมาแบบนี้ไหน
ความหมายเก่งคือเก่งทุกด้าน ไม่ว่าจะหาเงิน
อ๋อ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
เอาใจเก่งด้วย
คุณต้องหาเงินให้ได้เลี้ยงเขาให้อืม
คือทุกรูปแบบเนาะไม่ว่าจะบนเตียงหาเงินหาการงานการเนาะ
เขาอยากได้หยังคุณก็ต้องหาให้เขาให้ได้ผู้หญิงกูมือนะอาป๋าค่ะอยากได้ไอโฟนค่ะสิบห้าค่ะ
ใช่
ซื้อให้ได้ป่าโอ้ยไม่มีเงินหรอกค่ะบ่เอา
พ่อไม่เก่งทุกเรื่องแต่เก่งอยู่เรื่องเดียว
เออ
อืม เรื่องบนเตียง
เคย
บอกไปอีกพี่น้องเอ้ยบอกให้พี่น้องได้เนาะมัน
นอนเสียงดังกวนปาดปาดไอ้ข้อ
เออ
คอยนะอะเป็นอหยังที่ทนถูกข์ทรมานแห้งเลยนอนกับไอ้เพชร
เจ้าเป็นเมียจะต้องยอมรับด้วยแม่
เมื่อคืนน่ะคอยให้เพิ่น
เออ
คอยสิหนี้ไปนอนอีกห้องนะเพิ่นให้ว่าเออผัวเมียกันกับสิจะไปนอนแยกห้องกันแบบนี้สะบอกเพิ่นว่าไง
เออ
เออคือเฮ็ดแบบนี้เพราะว่า อืมคืนก่อนนะคอยลอยไปนอนห้องนะ
แม่นย้านผีหลอกบ่น้อ
ว่าตรงว่าย่านผีหลอกกันสิพี่น้องไง
เออคอยลอยไปนอนห้องนะกับลูกข่อย
อืม
เพิ่นก็ตามไปเพิ่นคอยเปิดประตูเพิ่นว่าข่อยสิบ่ฮู้เมื่อ
เออ
เข้าห้องข่อยนะ
เดี๋ยวว่าเป็นสิว่าเฮ้ยเงี้ยเนี่ยของกระยานว่าแม่นเนี่ยบ่เพชรเป็นคนทั้งสี่พี่น้องแบบว่าในนอนน้องม่วนแล้วมันก็ลึ่งพี่น้องไงนอนคนเดียวมันก็เป็น
อืม
ว้าเหว
บัดนี้เฮาให้เพิ่นเสียงเพิ่นนอนโกนแห้งบัดบัดบัดฮู้จักคอยลงนะบัดนี้คือฮู้จักคอยลงซะ
ว่า
อือฮึ
อืม
พลิกทางเพราะว่าเจ้าว่าเคยกวนของนอนพลิกทาง
บางคือข่อยเป็นอหยังที่ทนถูกข์ทรมานแห้งเลยนอนกับพ่อใหญ่อันนี้
นะกูกวนแห้งขนาดนั้นทีเดียว
อู้ ได้เอาคำไปคอได้ยินทนของเรา
แม่นว่า
ขนาดเฮือนนาบ่นา
ครับ
มันเป็นน้ำไออ้วนบ่น้ำเนาะ
คนอุดมสมบูรณ์
เขาเว้าให้เพิ่นว่าเที่ยงเฮาว่าเฮาสิแยกห้องนอนเพิ่นให้เฮาอะว่าเฮาอันอันสิแยกห้องนอนกับเพิ่นขนาดมาหน้าน้อย มันยังเฮ็ดจังสิอุดหูไว้มันแนมบ่พอมัน
เอานี่
มันหันเบิ่ง
กินแน่นั่น
มันยังอุดหูไว้มาหน้าน่ะ
อืม
นี่เนาะ
อืม
ให้กินเอา
เสียงกลกืดกืด้
เอ ยบนในเลยเอาชีพออกให้หน้าเนี่ยมันมาของอยู่นี่ <laughs> เออเออ
เฮาก็นอนบ่หลับเด้เนาะสิหลับยามใดก็กล้าขึ้นกล้าขึ้นโยมันบ่แม่นแนวเลยเด้อเฮ้ยเขาว่ามันบ่ได้ดีเด้อนอนโกนนะใช่ไหมอืม
คนนอนกลุ่มมันบ่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าระบบเดินหายใจบ่ดีบู๊ยเสียงทองห้องพี่น้องขอโทษขอไป ขนาดกินอยู่ยังห้องลิลลี่ <laughs> บู๊ยลิลลี่เป็นมันกัดมากันพากกันมาหน้ามันพุ่งกระจายเลยวันน่ะ
โอ้ แซ่บ กินมาม่าเช้าเช้า
แบบมันชอบเสีย
ซดร้อนร้อน
ไม่ห้านาที
มาม่าเนี่ยใครเนี่ยจากเกาหลีเสือบ่ไหวเพชร
โว้ยเกาหลีบ่ก็กินได้บ่เจ้าห้องให้รถเดี๋ยว
อืมของมันมันเห็นเกาหลีเจ้ากินบ่ได้ มันชุกอยู่บ่หมูนี่คือเนื้อแดงๆ
เกาหลียังธรรมดาไปนะถ้าเจอมาเลเซียเข้าไปน่ะเนาะฮัมเนาะ
สุก สุกคัก แต่เนื้อมันเป็นสีนี้เองครับ
เออมาเลเซียอันคักเด้อเนี่ยเป็นว่าบุแซ่บเพื่อนสาวลาวบ่าวอีสานเฮานะขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนเด้อมาคอมเมนต์มาเล่นนำกันให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกำลังแรงใจครอบครัวใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้ก็พากินเอ่อหมูกะกะที่ครับ
ครับ หมูก็
ยามมื้อเช้า
หมูคักๆสวมงับ
เออแซ่บแฮง โอ้ย คนน้อยไปเรียนคิดฮอดได้น้องเนี่ย
โอ้ยคุณพ่อแบงเขามีความสุข
เป็นได้ตอนเจ้าไปส่งน่ะเรียนจิตอธิบสนแม่เลย
ไปซื้อขนมให้เต็มถุง
แต่มันอยู่ซ้ำนี่นะก็จะเป็นจิตรกรวาดเขียนเจ้านี่แหละ
เห็ดหมอแกง เห็ดพอเงินหน่อยเห็ดหมอแกง
อืม อืม
ว่าเบิดเชยพี่น้อง
โอ้
เออเอามันหมดโลด
สุดยอด
กินให้พี่น้องเห็นว่าแซ่บแท้กินให้หมดกินหมดเลยจงไว้ก็บ่มีผู้กินแล้วนะมันของอันนี้จงไว้ได้มันอืดเอาสาราพี่น้องเลยครับ
ครับ
เอาสาระนั้นยังยังอีกตอนหนึงให้ลิลลี่กินก่อนก่อนสิไปสองตอนตอนนะครับ อืมเอาลิลลี่โชว์ลูกละฮบเข้าไปเจ้า
ของมักนี่ดิอืม
ของมักลิลลี่ครับ
มันๆเนี่ย
กินก่อน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ